สวัสดีครับนะวันนี้เราก็มาทำความรู้จักเจ้าโดรน e88-1 นะครับนะเป็นโดรนพับ นะครับนะดูครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็มีให้นะครับนะมีสายชาร์จ มีใบพัดสำรองแล้วก็มีที่นะครับนะกันเขาเรียกการ์ดนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับโหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็มีคู่มือการใช้นะครับอ่ะเรามาเรียนรู้นะครับนะฮะรีโมทกันก่อนนะครับรีโมทครับนี่ ด้านหลังใส่ถ่าน 2A 3 ก้อนนะครับ เดินหน้าดันขึ้นถอยหลังดันลงนะครับนะโฉบซ้ายโฉบขวานะครับอันนี้คันเร่งดันสูงโดรนไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถึงระดับที่ต้องการแล้วก็ปล่อยโดรนจะล็อกระดับตรงนั้นทันทีครับดันลงโดรนลดระดับลงมาเรื่อยๆ ถึงพื้น 2 วิตัดการทำงานทันทีครับนะฮะโฉบซ้ายโฉบขวาครับ ปุ่มด้านบนอันนี้นะครับที่เป็นรูปสายฟ้าจะเป็น speed นะครับมีทั้งหมด3 speed กดไปทีนึงจะเป็น speed 2กดไปทีนึงจะเป็น speed 3นะครับแล้วก็กดไปทีนึงก็จะเป็น speed 1นะฮะอ่ะฝั่งนี้นะครับตีลังกาครับ XD กดไปทีนึงดันเดินหน้าโดรนตีลังกาหน้ากดทีนึงดันถอยหลังตีลังกาถอยหลังกดทีนึงเลี้ยวซ้ายตีลังกาซ้ายกดทีนึงเลี้ยวขวาตีลังกาขวานะครับแล้วก็ลูกศรพวกนี้นะครับที่เป็นลูกศรขึ้นเขาเรียก gyro นะครับนะฝั่งนี้ด้วยเขาเรียก gyro เวลาโดรนมีอาการบินไปทางซ้าย ให้กดลูกศรครับไปทางขวานะครับกดทีนึงก็ได้หรือกดค้างก็ได้สังเกตที่อาการโดรนนะครับนะให้มันอยู่นิ่งนะครับมีอาการเดินหน้าหรือถอยหลังกดลูกศรขึ้นกับลงแบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นลูกศรแล้วก็มีสัญลักษณ์โดรนนะครับลูกศรขึ้นสัญลักษณ์โดรนกด take off ครับกดไปทีนึงโดรนจะ shoot อัตโนมัตินะฮะบินเองอัตโนมัตินะครับ กดลงโดรนจะลดระดับลงมาอัตโนมัติครับนะอ่ะเรามาดูครับด้านล่างก็นี่นะครับเอาไว้ใส่โทรศัพท์มือถือนะครับนะอ่ะดูครับ เวลาเราเล่นนะครับนะครับ เวลาถอดแบตเตอรี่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  เวลาถอดก็กดตรงนี้นะครับ กดแล้วก็ดึงออกมานะครับนี่สายชาร์จก็จะเป็นชาร์จแบบนี้นะรูเสียบนะครับแล้วจะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับ แล้วก็กางครับ กางครับ กางเสร็จนะครับ เวลาเล่นนะครับ เวลาสตาร์ททำยังไง เปิดสวิตช์ครับ ไฟติดครับ ดูที่รีโมทครับ ดูที่รีโมทนะครับ ดูที่รีโมทพอไฟติดแล้วก็นะครับ เปิดสวิตช์ที่รีโมทครับ ไฟสัญญาณที่รีโมทกระพริบครับ โยกคันเร่งขึ้นหนึ่งทีครับ โยกลงหนึ่งที สัญญาณไฟรีโมทหยุดนิ่ง สัญญาณโดรนหยุดนิ่ง แตะคันเร่งเบาๆขึ้นมานิดนึงครับ เห็นไหมครับใบพัดหมุนครับ ถ้าเราจะบินกด take off ครับนะกด take off อัตโนมัติหรือดันคันเร่งขึ้นนะครับ ในตามระดับที่เราต้องการเลยครับสำหรับคลิปนี้ครับ สอนวิธีการเรียนรู้เรียบร้อยครับ ไปดูคลิปต่อไปครับสำหรับการเชื่อมต่อโดรนกับ โทรศัพท์มือถือครับนะสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ